มาดิอย่าให้ต้องฉุน อย่าให้ต้องฉุน มาอีกอย่าให้ต้องฉุน โอ้โหมาเบาจัดเอ้ยเดี๋ยว คูณร้อยอุ้ย เฮีย ผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรียกว่าอยู่กันในเกม หายนะมาเฟียนะผม อ๋อ หายนะเปล่าวะ หายนะมาเฟียเปล่าหรือว่าหายนะมาเฟียน่าจะหายนะยนะนั่นแหละนะฮะหายนะนะครับผม <laughs> โหแต่ละชื่อนะผมแต่ละชื่อเหลือจะเชื่อนะฮะ มาเฟียเกมนี้จัดสักหน่อยนะผมว่าตารางการจ่ายจะเป็นยังไงนะผมก็มาดูกัน คร่าวๆกันนิดนึงนะผมว่าอะไรจ่ายเยอะสุดอะไรจ่ายน้อยสุดนะผมก็จ่ายเยอะสุดน่าจะเป็น มาเฟียผม ตามมาด้วย เงินนะผมและชิปนะฮะแล้วก็เป็นแก้วเหล้านะผมแล้วก็สนับมือ นะหมวกแล้วก็กุหลาบนะครับผมขาดไม่ได้เลยมาเฟียเนี่ยต้องใส่หมวกนะฮะ ไปขอเริ่มมันก่อนเลย มาเฟียหน่อยมาเฟียจะเป็นยังไง วายมาวายเป็นกระเป๋า อยากเป็นมาเฟียใจต้องนิ่งนะอุ้ยอยู่ค้างด้วยมา เฮ้ย เฮ้ยแจ๋วว่ะ และอีกสองตัว เปิดแค่อันเดียว อุ้ยอุ้ยทำไมวายนี้มันเป็นหรือว่าอ๋อเป็นทุกอัน เป็นทุกอันอ๋อเป็นทุกอัน เปิดเข้ามาครับผม และคูณ3โอ้โห คูณสะเบ้าเลย มาฮะ ไม่มา ปลุกมาเกมนี้มาเงียบเนาะ เออ ไม่ค่อยมาเลยวะเฮ้ยเดี๋ยวรอวายมาอีกทีนึงเดี๋ยวผมเข้าสูตรเลยดีกว่าดูทรงละ นะฮะ ไม่ออกจริงว่ะ โอ้โหไม่ออกจริงว่ะ เออเข้าไป หน่อยเถอะ อึ๊บโอเค ไอใจก็นึกว่ายังไม่มาแล้วไง มาครับผมเรามาลุยกันดีกว่าในวายนะครับผมอุ้ยคูณถึง100เลยเหรอ เอาดิ อยากเห็นคูณ100อ่ะ คืออยากเห็นคูณร้อยไง คืออยากเห็นคูณร้อยไง อ๋อมันเปิดเอ้ย คูณ20นึกว่าจะคูณร้อยให้ เอาว่าเกมนี้ผมว่ามีแววสนุกแน่ ถ้าเข้า scatter นะผมว่าน่าจะสนุกใน scatter น่าจะสนุกมากกว่า เดี๋ยวรอบหน้าทำมาเล่นนะครับผมว่าจะซื้อไอ้นี่เลยดีกว่า free spin เลยดีกว่านะผมแล้วเข้าไปที่อยู่ที่คูณ10เบาไป มาเบานะเนี่ย มาเบาจัดเลย โอ้โห คูณ5โอ้โหหน้าออกเยอะอะแบบตัวหน้าออกแบบเยอะอะแต่ไม่ออก โอ้โหดูดิ ตัวหน้าออกเยอะแต่ไม่ออกอะ เออ เออ เปิดมา เปิดมาคูณเท่าไหร่ คูณ14ถือว่าโอเค มาครับผม เอาไปแตกนอกกันดีกว่า แตกในแล้วไม่ค่อย work ว่ะ แตกในไม่ค่อย work เรามาแตกนอกกันดีกว่านะครับผม นะ ขอให้แบบว่ารู้แล้วรู้รอดกันไปเลยดีกว่า มา มาดิ อย่าให้ต้องฉุน อย่าให้ต้องฉุน มา มาอีก อย่าให้ต้องฉุน โอ้โห มาเบาจัด เอ้ยเดี๋ยว คูณร้อย อุ้ย เชี่ย เชี่ยมาฟักโต๊ะเลย โอ้โห75,000พอเลยครับผมเล่นเกมที่มีสตินะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม